30 กีบพันตับพี่น้องมา30 กีบพันตับมานี่ แจวขนาดพี่น้องเข็มขุนดีแจว เต็มถ้วยเลยมานี่สดกับเบิดเนาะ
แมนแมน
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ได้ เมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้อง ซอยจุพี่น้อง ฉีดสันมื้อนี้โอ้ยฉีดสันโลนึงมา แดงอำแต้ม กับน้องชายเพิ่นมาแต่ไต่พี่น้องมา แซ่บๆนำกันเพิ่นว่าจะกินซอยจุมื้อนี้จัดให้2 โลมื้อนี้ เอาเลยเอาเลยเอา
ก่อนได้นี่
เด้อพี่น้องเด้อแก่ข้าวก่อน บ่มีเบียร์เอาเราไปแก่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าที่นั่นคือ
แก่ข้าวก่อน
ฮะ
มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่อัน30 กีบพันตับมื้อนี้ ลวกมาคักแน่ได้30 กีบนี่พอดีห่อเลยมา ขอห่อตับก่อนจังบาทโอ้พอดีสีอร่อยนะ มาเด้อ30 กีบพันตับก่อนพี่น้องมา ตับย้อนคักแน่ เอา มาเด้อพี่น้อง
ถือตาแล้วเนาะ พอบ่
ให้ดีจะเสียใบกลาง
ข้าวเหนียวฮ้อน
มาแซ่บๆนะครับพี่น้อง ในผักสดมันนี่ผักกระโดนบานๆเฮา ผักกระโดนไฮโดนหน้า เมื่อกล่องขึ้นน้ำลายอยู่เอาไหมล่ะเอาไม่จะขำ เอาแม่ โอ้ย ผักมะละขมๆพี่น้องโอ้ย ล้นแล้วบ่ได้กินพี่น้องสลองสับเนี่ย มา เอา ตับหวานๆ ตับหวานๆพี่น้องห่อ แบบลูกเต๋าเลยโอ้ยมาคำใหญ่เอาแต่ตับก่อนเนาะมาไว้ พันข้าวเหนียวลูก ผักนางเลิศในชุดยอดเนาะ
หอม
หอมเผ็ด ไปตีไปจับไหมเรานี่ดิ
เราว่าบ่จักดอก
มาพี่น้องมา ห่อผักนางเลิศ หวานเผ็ด มาได้เนาะ มาตาย30 กีบนี่ เราอะไรจะซอยเนาะ คอยลวกมันจะหน่อย30 กีบพันตับพี่น้องไหม ได้ตับ ตับเบิดแล้วบ่
เนี่ย นี่
อ่ะ30 กีบพันตับมานี่ แจวขนาดพี่น้องเค็มขุนดีแจว เต็มถ้วยเลยมันนี่สดกับเบิดเนาะ
แมนแมน เหงื่อแตกเหงื่อแตนมันนี่
เพชรคาพี่น้องไหม เกี่ยวปั่นเขากันจะบะ เฮ้ย อือว่ะ
กินเลยได้
เนี่ย
แบบกบ ผมว่าเสกดิ
หอมพังระเลือขนาดเนาะเพชรพังระเลือเดียว30 กีบพันตับเลยพี่น้องเด้อ
มื้ออื่น
มา ห่อปลาหน้าเลือดพี่น้องเสียนสัน ยำกุดกุด เลยมาทางนี้
มาไม่เอา มา
ข้าวเหนียวห่อนพี่น้อง แค่ข้าวที่ใช่ ข้าวจอก เมื่อ ซอยปลากิรีมันก่อน30 กีบนะ30 กีบพี่น้อง ห่อปลากิรีเบิดเลยครับ เอาเด้อพี่น้องเด้อ แก่ข้าวเหลาขาวบานเฮา นั่งสันนั่งผม
แต่มาเบิ่งหนัง มาเบิ่ง เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์
30 กีบ กรอบดีพี่น้อง อยู่ใต้ก็กินแน่นี่บ่อยู่ใต้
บ่สู้ได้กิน
บ่ค่อยได้กินจุเนาะ
แม่น
หลายเป็นแต่ก้อย มาเพียเนาะ30 กีบพี่น้องโอ้ย
อืมคักๆพี่น้องครับ
กรุบดิ
โดนเทือกินพี่น้อง อย่ามาค่อยขาดมันเลย บ่มีแขว
ย่าง ย่าง
ใส่ผักนั่นเลย ผักนั่นเลือดพี่น้อง ผักนั่นเลือดห่อตับมันนี่30 กีบพร้อมเอ้า หอมกรอบขนาดผักนั่นเลือดทั้งเผ็ดทั้งหอมเลย นี่พี่น้อง น้ำต้มมันห่อนก็มีพี่น้อง เราใส่ไปสดเอาหรอจัดคำใหญ่คำหนัก น้ำต้มบ่ห่อนขนาดนี้ บ่
อืมลวกปากเด้อ
มาห่อนคักเลยพี่น้อง น้ำต้มนั้นมาขนาดเนี่ย ขมอำลำพี่น้องโอ้จุก <coughs> ผักก็เห็นแต่ละอย่างละอย่างกินอยู่สิแล้ว อ๋อ หอมปอม ตับเกี่ยวหอมปอมมันจะบาดเนี่ย ฮะ สดเบิ่งพี่น้อง โอ้มันใหญ่แต่ตับนั่น สดจากบาทพี่น้องมา ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวเนาะ
พี่ไว้มันนำช่วย
เอาสีนพันข้าวเหนียวเบิ่งจักบาทพี่น้องมา สีนบ่หยาบเนาะ สีนสัน บรรยากาศต่างๆพี่น้อง ข้างเพื่อนเพิ่นเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์ <laughs> นี่พี่น้อง ย้อนมาลากินนกของผมนี่ ของบ้านเฮา ฮะ คำสุดท้ายพี่น้องมาไว้เลย พอเขาบังคำสุดท้ายเด้อ มันใส่มันเอาต้มมาอยู่พี่น้องต้มใส่อ่อน มา เศร้าไปได้คือว่ามันเนาะ เอาคำสุดท้ายรีบมันนี่พี่น้อง30 กีบกับสินนี่ เด้อพี่น้องเด้อสิได้โจ้คลิปไว้สินี้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะ เบิด ฉีดโลนึงเกือบเบิดพี่น้องพี่ สันใหญ่มัน